เพลง
ต้องมีความสุขอยู่แล้วเพราะว่าได้ข่าวว่าเตรียมตัวมาเยอะพอสมควร
ขำกันเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันค่ะกับนุ้งรอนขอเสียงปรบมือค่ะ
ติดตามติดตาม ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับแม่งานของเรากันบ้างดีกว่าขอเชิญน้องมิ้นมินทิตาค่ะโอ้โหเรียกน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมิ้นเป็นยังไงทำไมถึงได้จัดงานนี้หรือว่าคิดจะมาเป็นจิตอาสาในครั้งนี้คะ
คือทุกๆปีค่ะเวลามีวันเกิดตั้งแต่เด็กมาคุณพ่อแม่ก็จะพาไปมูลนิธิต่างๆไป บ้านเด็กกำพร้าบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกๆปีก็จะจัดกันกับพี่ๆแฟนคลับตั้งแต่พอเข้ามาเป็น เอ เอฟ ไปบ้านพักคนชราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันนึกขึ้นได้ว่าเราร้องเพลงนี่เราก็กำเนิดเกิดมาจากการร้องเพลงอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาเสียงเพลงที่เรามีที่มันเป็นเหมือนพรสวรรค์จากพระเจ้าเนี่ย มามอบให้สร้างความสุขให้กับทุกคน จากพระเจ้าที่ให้ค่ามันมากเลยทีเดียว
ดีค่ะดี
ซึ่งบอกเลยว่าพอนั่งคิดขึ้นได้ว่าอยากจะทำปั๊บเนี่ยก็ search หาเลยค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่สามารถจะเป็นจิตอาสาร้องเพลงได้
ครับ
ค่ะ
ถอย นี่คุณพ่อคุณพ่อ
พ่อเคลมไปแล้วว่าเป็นพรสวรรค์จากพ่อนะคะแต่พ่อหนูร้องเพลงได้ด้วยนะคะจริงๆแล้วแต่วันนี้นักดนตรีเล่นกันไม่ถึงจริงๆเพลงที่พ่อเลือก <laughs> ไม่ถึงวัย <laughs> ก็เลย
แซวคุณพ่อแซวคุณพ่อ
ก็เลยไม่ได้ร้องวันนี้แต่ว่าคิดขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดมาร้องคนเดียวคงไม่สนุกชวนเพื่อนๆน้องๆดีกว่าเพราะรู้ว่าเพื่อนๆใน
ครับ
เอ เอฟ แล้วด้วยกันเองเนี่ยก็อยากจะมาร้องเพลงกับจิตอาสาอย่างนี้อยู่แล้ว
ยินดียินดีมากๆครับผม
แล้วก็รู้เลยเห็นไหมโทรครั้งแรกกริ้งเดียวน้องรอนครับพี่มิ้นไปเลยครับแทนที่จริงๆพรุ่งนี้น้องรอนก็มีงาน
ใช่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จัดงานเหมือนกัน
ไปที่ไหนครับผม
นะครับพรุ่งนี้เป็นของผมเนี่ยจะไปทำบุญที่บ้านบ้านพักทางพรหญิงครับที่ตรงคลองห้านะครับเป็นเขาเรียกว่าสถานรับ
อืม
เลี้ยงเด็กแรกเกิดหญิง
ค่ะ
นะครับที่ที่น้องๆที่เขาไม่มีผู้ใหญ่มาเลี้ยงดูอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าเกิดใครสะดวกครับพรุ่งนี้ก็เชิญชวนไปร่วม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 งานกันได้เป็นการเลี้ยงเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆแล้วก็แจกมีของไปแจกน้องๆนิดหน่อย
อืม อ่า
นะครับแล้วก็รวบรวมเงินไปช่วยเหลือน้องๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือแล้วแต่สะดวกเลยครับเพราะว่าผมเองก็อยากจะให้ทุกคนแบบสบายๆชิ
น่ารัก
ไปด้วย
วๆ
ใช่
ใจดีกว่านะคะ
ไปด้วยใจครับ
ซึ่งจริงๆวันนี้ชวนมาหลายคนค่ะอีกคน
ค่ะ
ครับ
นึงก็คือพระแพงนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
น้องพระแพง เอ เอฟ สี่ ซึ่งตอนนี้กำลังรถติดอยู่กำลังจะถึงแล้วพระแพงนี่เกิดตรงวันเลย
ค่ะ
ตรงวันนี้เลย
ตรงวันนี้เลย
วันนี้เลยนะคะ
อ่
ยี่สิบ
พระ
า
ยี่สิบกุมภา
แพง
เดี๋ยวเรามา
พันธ์ครับ
ร้อง Happy Birthday ให้เขาดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์กันหน่อย
แต่ แต่ว่าต้องรอก่อนนะ
ต้องรอเข้ามาก่อน
ใช่แล้วก็จริงๆชวนพี่พัชชาด้วยพี่พัชชา
ยังไม่มา
เอ เอฟ สอง นะคะแล้วก็พี่ปอง
ค่ะ
เอ เอฟ สี่
ค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่สะดวกทั้งคู่เลยพี่ปอง
กุมภาเหมือนกัน ติดภารกิจติดภารกิจ
ติดธุระติดงานส่วนพี่พัช
ครับ
อืม
ชานี่วันนี้ต้องเพิ่งรู้ข่าวมาเลยว่าป่วยนะคะ
ค่ะ
เป็นโรคที่น่ากลัวมากนะคะคือวัณโรค
โอ้
ก็ใครเป็นห่วงก็เข้าไปให้กำลังใจกันได้ในอินสตาแกรมพี่พัชชานะคะ
ใช่ครับแต่จะบอกก่อนว่าคือเดี๋ยวนี้วัณโรครักษาหายนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวแบบว่าเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ว่าคือต้องใช้เวลาในการดูแลตัวเองค่อนข้างค่อนข้างสูงนิดนึง
ภาษา ไม่น่ากลัว เออ พอพี่ประชาส่งรูปแบบว่ากำลังเข็มโผล่มาเลยแล้วแบบเป็น
อ่า
วัณโรค
วัณโรคเราก็เลยเชิญเลยค่ะพี่ไม่ต้องมาดีกว่าพักพักพัก
วัณโรคนี่เป็นวันเดียวก็หาย
พักก่อน เพราะว่าอะไรครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคือวันวันอันนั้นวันละโลกอันนี้วันละโลกอ่า
วันโลกอ๋ออยากกลับมาละ
วันโลกนะคะ
ไม่ดีเลยแล้ว
เห็นไหมคะเรามั่นใจว่าวันนี้เราต้องสร้างความสุขให้กับทุกท่านได้แน่ๆเพราะว่ามีซาร่าอยู่ตรงนี้
เอามันค่ะ
ซาร่าไม่ได้เกิดกุมภาใช่ไหม
ไม่ได้เกิดกุมภาค่ะเราก็ไม่น่าเกิดด้วย
โอ้ย
หมายถึงว่า
ไม่สิ
ไม่ได้เกิดเดือนนี้เกิดนู่นเลยค่ะธันวานะคะใครว่างมาเจอกันที่นี่ได้นะคะธันวา
ธันวา มาทำมาทำอะไรครับออกมามาสร้างจิตอาสาหรืออะไรครับ
มามาจิตอาสาได้แล้วค่ะใช่ค่ะช่วงนี้ก็อยากจะหาแฟนคลับมาเยอะ
อ๋อจิตอาสานะโอเค
และนี่คือเรียกว่าเป็นเพื่อนที่จิตใจดีมากๆของเราวันนี้มาเป็นพิธีกรร่วมแล้วก็
ๆค่ะ
ดีมากครับผมได้บุญแน่นอน
มาร้องด้วยกันด้วยนะคะ
ดีมากครับผม
ใช่ค่ะและทุกคนในวันนี้นะคะต้องบอกว่าทุกคนก็ได้บุญเช่นกันที่ทนพวกเราฟังกันได้
ใช่ครับ ไม่ได้บุญเพราะว่าเรามาสร้างความสุขร่วมกันอ่าไม่ใช่ทนฟังพวกเรา
ขอบคุณมาก ค่ะ ใช่ครับมาสุขด้วยกันนะครับใครอยากร้องเพลงอะไรอ่ะมาเขียนชื่อเพลงกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ร้องกันทุกคนไหม
ใช่ร้อง
ใช่ร้องเองฟังเอง
ร้องเองฟังเอง
กันเองนะคะแล้วก็วันนี้เราได้เตรียมของมาแจกเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้ที่มานั่งมานั่งฟังกันมีน้ำเปล่านะคะของที่บ้านที่เป็นคนกรองมาเองเครื่องกรองน้ำดีมากคุยกับพ่อได้
ครับ ครับ
<laughs> อยากกินแล้วก็มีเต้าหู้นมสดฝีมือคุณแม่นะคะมาฝากกันใครก็สนใจก็
ดีมากครับ
มาหยิบไปทานกันได้เลยนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีการ์ดนะคะการ์ด
แล้วก็ ค่ะ
ถ้าใครอยากได้การ์ดนะคะ ลงชื่อไว้นะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
pre-order pre-order
ยื่นให้ใช่วันนี้วันนี้พกการ์ดมาด้วยเป็นการ์ดวาดเองนะคะแต่ไม่ได้วาดเองทุกใบเอาไปปริ้นแล้วก็มา
อ๋อ
ต่อต่อต่อวาดไว้แผ่น
คือวาดก่อนแล้วซีล็อกใช่ไหม
วาดแผ่นเดียว
แต่มันมาด้วยใจ
นี่หรอ
มาด้วยใจโอเค
ค่ะมาด้วยใจนะ
โอเคแล้วโอ
หลายๆคนอาจจะไม่
ได้หมด
เคแล้ว
ทราบไงว่าจริงๆแล้วซาร่าเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องเป็นพิธีกรเป็นตลกด้วยป่ะตอนนี้เป็นนักตลกอยู่เป็นตลก
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตลก
ไม่ใช่ผู้หญิงตลก
ไม่ขายบ้า
ตอนนี้
เป็นนางแบบ
สายสวย
อ๋อเป็นสายสวยขายสวย
อย่ามาบอกว่าพี่ผมมาสายตลกสายบ้าบออะไรไม่ใช่ไม่ใช่
ปีหน้าจะลงสมัครแข่ง
อ้าว
โอ๊ย
ปีหน้าตั้งใจจะสมัคร The Face แล้วเรียบร้อย
จริงป่ะ
ใช่
ไปแข่งกับเอ่อทิชช่า
อ๋อทำไมอ่ะ
ทิชช่าเพราะว่าในเรื่องของหุ่นเนี่ยได้สูงยาวเขาดี
อืม
นะคะ
อ่าแล้วแต่เลย
แต่จะบอกว่าหลายๆอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสามารถพิเศษของซาร่าและหลายคนยังไม่ทราบก็คือเป็นนักเอ่อเขาเรียกว่าอะไร artist
เดี๋ยวก่อนที่พูดมาไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะ
นี่ไงเขาเรื่องแล้วเป็น artist
โอเคก็
ไหนโปรโมทหน่อย
คือไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าชอบวาดรูปนะคะใครสนใจติดต่อให้วาดรูปได้นะคะลงชื่อไว้เหมือนเดิมค่ะแต่ได้ปีหน้านะคะ
เก่งค่ะ เข้าไปดูในไหนเข้าไปดูในไหนได้บ้างคะผลงาน
เข้าไปดูได้นะตอนนี้มีอ่า ไอ จี นะคะเป็นผลงานคืออายอ่ะ
ไม่อาย
คือเดี๋ยว
เราต้องภูมิใจ
ของเราดี
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันดีๆก่อนดีกว่า
ต้องภูมิใจของดี
มันดีแล้ว
มันดีแล้วเหรอ
เข้าไปดูในอินสตาแกรมของซาร่าก่อนก็ได้แล้วมันจะมีลิงก์ไปนะคะ
ใช่ค่ะไปดูใน Instagram ของซาร่านะคะ ไอ จี ซาร่านะคะตอนนี้กำลังสมัคร follower นะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้สมัคร
เข้าไป follow กันได้
ไอ จี ตัวเองใช่ไหมสมัคร
สมัคร
follower อ่า
เกณฑ์อยู่เกณฑ์
หิว
จดจดไว้นะคะเผื่อใครไม่มีนะคะ
หิว follower หิว follower นิดนึงโอเค
S A R A underscore H O H L E R Sarah underscore Hohler นี่แหละค่ะ ไอ จี ของซาร่าขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะกำลังกระตุ้นยอดอยู่ตอนนี้กำลังจะใก ล้านแล้ว ถ้าไม่รีบเอาละ
ร้าน ร้านอะไรร้านวิวเหรอหรือยังไง
ล้าน follower
ร้านร้านที่สอง
ร้านที่สอง
เวลาไปซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยซื้อร้านที่สอง
ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็
นี่อันนี้เรามาทอล์กโชว์กันเนาะ
ค่ะ
พอดีเวลายังไม่ถึงแล้วก็มือกีตาร์กับพระแพงยังไม่โผล่มาเราต้องรอ
พูดคุยพูดคุยกันก่อน
รอมือกีตาร์แป๊บนึง
สัก